เก้านะครับ จากรูปแสดงออร์แกเนลที่เกิดกระบวนการหายใจของเซลล์ในระหว่างการถ่ายทอดอิเล็กตรอนมีการปั๊มโปรตอนเข้าไว้ในที่ตำแหน่งหมายเลขใด เขาก็ให้รูป ออร์แกเนลนี้นะครับ ก็คือชื่อไมโตคอนเดรียนะครับ ก็เขาพูดถึงเรื่องหายใจระดับเซลล์ หายใจระดับเซลล์เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นแบบมีออกซิเจนกับไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ พี่ก็จะขอพูดถึง หายใจแบบใช้ออกซิเจนนะครับ แบบออกซิเจนเนี่ยก็จะเป็นการสลายกลูโคสให้ได้พลังงานออกมา มันก็จะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ไกลโคไลซิส อันนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนแรกก็คือเปลี่ยนจากกลูโคส ให้กลายเป็น สาร ที่อยู่ในรูป ซี สาม อะตอมนะครับ ตอนแรกเนี่ยกลูโคสเนี่ยจะเป็น ซี หก ใช่ไหม มันก็จะได้เป็น ซี สาม อะตอมที่มีสองตัว ได้ทั้งหมดสองตัวก็เลยกลายเป็น ซี หก เท่าเดิมใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยก็ชื่อว่าไพรูเวต โดยกระบวนการนี้เนี่ยก็จะเกิดใน ไซโตซอล ไซโทพลาซึมนั่นแหละ ทีนี้พอมันได้สารไพรูเวตมาปุ๊บ ก็จะเกิดขั้นตอนที่สอง มันก็จะเปลี่ยนไพรูเวต เปลี่ยนไพรูเวต กลายเป็นชื่อ อะซิทิลโคเอ โดยตัวนี้มันก็จะดึง จาก ซี สาม ใช่ไหมไอเนี่ยเป็น ซี สาม มันก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็น ซี สอง ก็ดึงคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เพื่อที่ว่ามันสามารถจะได้เข้าไปทำขั้นตอนที่สามต่อได้อย่างง่ายนะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือชื่อว่า Krebs cycle ก็มันก็จะเอาอะซิทิลโคเอที่มี ซี สอง อะตอมเนี่ย ไปค่อยๆดึง C ออกทีละตัวทีละตัว แล้วก็ เก็บเกี่ยวอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยไว้ใน เอ็น เอ ดี เอช แล้วก็ เอฟ เอ ดี เอช สอง ครับ ตามจริงทุกขั้นตอนเนี่ยก็จะมีการดึงมีอิเล็กตรอนหลุดออกมาก็จะเก็บไว้ในรูป อันนี้นะครับจะเขียนให้ก็คือทุกขั้นตอนเลย อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ย จะเก็บอยู่ในรูป เอ็น เอ ดี เอช หรือว่า เอฟ เอ ดี เอช สอง นะครับ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจะเข้าไป เข้าไปอยู่ในขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตอนถ่ายทอดอิเล็กตรอนก็คือมันเนี่ย จะให้อิเล็กตรอน ไปแล้วก็ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับก็คือ เมื่อกี้ลืมพูดนะครับก็คือสองขั้นตอนนี้เนี่ย จะเกิดในแมทริกนะครับ แมทริกในไมโครโตคอนเดรียก็คือเป็นของเหลวในไมโตคอนเดรีย ส่วนขั้นตอนสุดท้าย ก็คือ ขั้นตอนที่สี่ ถ่ายทอดอิเล็กตรอน อันนี้เนี่ยเกิดในเยื่อ เยื่อหุ้มชั้นในของไมโตคอนเดรียนะครับ inner membrane ซึ่ง หลักการทำงานของมันก็คือ มันเนี่ย จะให้ เอ็น เอ ดี เอช ปล่อยอิเล็กตรอนให้มันตัวหนึ่ง แล้วมันก็กลายเป็น เอ็น เอ ดี แล้วก็มี H บวกหลุดออกมานะครับ นี่พออิเล็กตรอนหลุดออกมาปุ๊บก็จะมีตัวนี้หลุดออกมาด้วย F เอฟ เอ ดี เอช สอง ก็เช่นกันนะครับ และทีนี้เมื่อมันปล่อย H บวกออกมาเนี่ย มันทำให้เกิดความแตกต่างกัน ระหว่างชั้น แล้วก็ทำให้ เกิดการปั๊มโปรตอนขึ้นมานะครับ นี่โจทย์มีพูดถึงการปั๊มโปรตอน การปั๊มโปรตอนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดระหว่าง ชั้นของ พี่จะวาดรูปให้ดูนะครับ ก็คือ ตัวนี้เป็นโปรตีน ชื่อว่า เอ ที พี synthase แล้วก็ เอ็น เอ ดี เอช บวกอะ ที่ตัวนี้ครับ มันก็จะมา ปล่อย โปรตอนให้เข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอ็น เอ ดี บวก ก็จะไปทำงานอย่างอื่นต่อไป ทุกตัวก็จะมาปล่อยอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ H บวกตรงนี้มีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตรงนี้เนี่ยกลับมีที่มีอยู่แล้วก็มีแค่นิดเดียว ทำให้ตรงนี้มีความเข้มข้นของ H บวกมากขึ้น ดังนั้นมันก็เลยจะ เกิดการแพร่ แล้วก็ปั๊มโปรตอนกลับเข้าไปที่มีเข้าไปทางนี้นะครับ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าการปั๊มโปรตอนกลับเข้าไป ซึ่ง การนำความเข้มข้นของโปรตอนเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์แบบนี้เขาเรียกว่า นี่เขาเรียกชื่อนี้นะครับ Chemiosmosis คือการใช้ความแตกต่างของโปรตอนเนี่ยมาให้เกิดประโยชน์ ทีนี้ เอ ที พี เนี่ยก็จะเกิดออกมาจากขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือ เอ ดี พี บวก พี ไอ ก็จะกลายเป็น เอ ที พี นี่ แล้วก็ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายเขาคือขั้นตอนการถ่ายทอดอิเล็กตรอน แล้วก็เกิดเป็น เอ ที พี ออกมาให้เรามาใช้เป็นในการทำเมตาบอลิซึมต่างๆนะครับ ดังนั้นที่โจทย์ถาม โจทย์พูดถึงการปั๊มโปรตอนว่าเกิดที่ตำแหน่งไหน การปั๊มโปรตอนก็คือเกิดที่ขั้นตอนถ่ายทอดอิเล็กตรอน ซึ่งก็คือเกิดที่ inner membrane ดังนั้นก็ขอตอบ ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ inner membrane ก็ข้างใน ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบหนึ่งครับ